Typhoon AF74 เครื่องบด on demand Function จัดเต็มแฝดผู้พี่ของ AF68 จากแบรนด์ Typhoon ครับ วัสดุแข็งแรงทนทานอลูมิเนียมอย่างดีดูหรูหราเทียบกับแบรนด์ high-end ได้สบาย หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ชัดเจนครับ พร้อมกับ Function ในการทำงานที่ตอบโจทย์ในการใช้งานที่หลากหลาย การทำงานรวดเร็วบดต่อเนื่องได้ไม่มีปัญหาครับ ด้วยฟันบดขนาด 74 มิลลิเมตรเคลือบไทเทเนียม Super Red ช่วยลดความร้อนสะสมในการทำงานจะมาเป็นกี่ร้อยแก้วก็ไม่ห่วง ถึงหน้าตาจะดูคล้ายกัน แต่มี Function มากกว่าเพื่อการทำงานที่ดียิ่งขึ้น ต้องตัวนี้เลยครับ Typhoon AF74 ครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งทอมมี่นั่นเองครับ โดยที่ในคลิปที่แล้วนะครับผมเราได้ทำการรีวิวแฝดน้องนะฮะอย่างเจ้า Typhoon AF68 กันไปแล้วครับ คราวนี้เราจะมารีวิวกันต่อเลยก็แล้วกันนะครับผมนั่นก็คือเจ้า Typhoon AF74 แฝดผู้พี่คนนี้นั่นแหละครับสำหรับเจ้า AF74 ตัวนี้นะครับผมก็ดูเหมือนจะเป็นรุ่นโปรที่โตขึ้นมาจาก AF68 นั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นขนาดเฟืองที่ใหญ่ขึ้นครับแล้วก็การปรับตั้งค่า Function การใช้งานต่างๆ ที่ตอบโจทย์ความหลากหลายในการใช้งานมากยิ่งขึ้น งั้นเดี๋ยวเรามาดูสเปคของเจ้า AF74 ตัวนี้กันก่อนเลยก็แล้วกันครับ ขนาดตัวเครื่องของ Typhoon AF74 นะครับผมกว้างอยู่ที่ 23 เซนติเมตรครับ ลึกอยู่ประมาณ 30 เซนติเมตรและสูงอยู่เกือบๆ60 เซนติเมตรครับ เมื่อรวมกับ hopper แล้วนะครับ ถ้าหากวางเทียบกับ AF68 เนี่ย ก็จะดูใหญ่กว่านิดเดียวเท่านั้นเองครับ ระบบการบดของเขาจะเป็น Flat burr ขนาด 74 มิลลิเมตรนะครับผมเคลือบไทเทเนียม Super Red ครับบดกาแฟได้สม่ำเสมอไม่เป็นก้อน และช่วยลดปัญหาความร้อนสะสมระหว่างการบดได้ดีครับ ความเร็วรอบในการบดสูงสุดอยู่ที่ 1,500 รอบต่อนาทีครับ ความจุของ hopper ครับอยู่ที่ 500 กรัมนะครับ sizing ถือว่ากำลังดีนะครับผมรวมกับความสูงของเครื่องแล้วเนี่ยวางหน้าบาร์ก็ดูไม่ค่อยเถอะทะเท่าไหร่นะครับหน้าจอควบคุมแบบสัมผัสนะครับปรับตั้งค่าต่างๆ ได้ค่อนข้างจะละเอียดและก็ชัดเจนครับ ซึ่งตัวนี้จะมีการตั้งค่าโหมดการทำงานได้มากกว่า AF68 อยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยว่ากันในช่วงถัดไปในส่วนของฟีเจอร์นะครับวัสดุของเขาตัวเครื่องเนี่ยเป็นอลูมิเนียมดูแข็งแรงครับทนทานแล้วก็ดูพรีเมียมเหมือนแบรนด์ high-end เลยทีเดียวครับและนั่นก็เป็นสเปคของ AF74 ตัวนี้นะครับผมซึ่งเท่าที่ดูแล้วเนี่ยแทบจะไม่ค่อยต่างนะครับกับ AF68 เลย แล้วก็จุดเด่นที่ต่างมาอย่างชัดเจนแน่นอนครับ เรื่องของเฟืองนั่นเองนะครับผมที่ใหญ่ขึ้นมานะครับจาก 68 มาเป็น 74 นะครับผมแล้วก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆ Function การใช้งานที่ตอบโจทย์เรามากขึ้นงั้นเดี๋ยวเราไปดูส่วนถัดไปกันเลยก็แล้วกันครับฟีเจอร์และการใช้งานต่างๆของเจ้า AF74 ตัวนี้นะครับผมเริ่มจากการปรับระดับความละเอียดของผงกาแฟกันก่อนเลยครับผมรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นแบบ Stepless เช่นเดียวกันนะครับผมโดยที่วิธีการปรับเนี่ยเราก็เพียงแค่กดนะฮะตัวเดือยทางด้านหลังลงนะครับผมแล้วก็ปรับหมุนตามความต้องการของเราได้เลยครับว่าคุณอยากได้ละเอียดหรือหยาบเท่าไหร่นะครับ สำหรับความเร็วในการบดนะครับแน่นอนเลยครับเหมาะกับสาย speed bar ครับเพราะด้วยเฟืองบดที่ใหญ่ถึง 74 มิลลิเมตรนะครับผมและรอบบด 1,500 รอบต่อนาทีเนี่ยสามารถบดกาแฟ 20 กรัมได้ภายในเวลาไม่ถึง 5 วินาทีครับ ในส่วนของ user preference นะครับก็จะเป็นการปรับตั้งค่าต่างๆของตัวเครื่องครับผมซึ่งพอเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็ได้โชว์นะครับข้อมูลต่างๆของตัวเครื่องไม่ว่าจะเป็นรุ่นเวอร์ชันนะครับแล้วก็ serial number ครับซึ่งเราสามารถที่จะปรับตั้งค่าในส่วนของความสว่างหน้าจอได้ แล้วก็สามารถที่จะเลือกในส่วนของภาษาได้ด้วยนั่นเองครับ การปรับตั้งค่าก็ค่อนข้างจะเรียบง่ายครับเหมือนกับพวกรุ่นใหญ่นะครับอย่าง K90 แล้วก็ M5 เลยครับผมเราอยากจะปรับตั้งค่าโดยการใช้เลขเท่าไหร่เนี่ยก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยครับโหมดในการใช้งานของเขามีให้เลือกหลากหลายรูปแบบมากยิ่งขึ้นเมื่อเทียบกับ AF68 นะครับผมเพื่อตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนั่นเองซึ่งแน่นอนครับใครที่พอจะคุ้นกับโหมดต่างๆของ Typhoon อยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องปรับตัวเลยนะครับผมส่วนใครเพิ่งดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็เดี๋ยวมาลองศึกษาไปพร้อมๆกันได้เลยนั่นเองครับโหมดการทำงานของ Typhoon AF74 ครับ Standard Mode คือโหมดที่เราจะต้องทำการเลือกลักษณะการบดว่าจะใช้เป็น Single หรือ Double หลังจากนั้นก็ค่อยใส่ด้าม Portafilter เข้าไปครับ Auto Mode คือโหมดในการจิ้มด้าม Portafilter เข้าไปเพื่อเริ่มการบดครับ ถ้าหากเราจิ้ม 1 ครั้งก็จะเป็นบดแบบ Single ถ้าหากจิ้มเข้าไป 2 ครั้ง ก็จะเป็นบดแบบ Double นั่นเองครับ Pre-selection Mode จะเป็นโหมดที่มีความคล้ายกับ Standard Mode ครับ คือให้เราทำการเลือกว่าจะบดแบบ Single หรือ Double แล้วค่อยใส่ด้าม Portafilter เข้าไป ซึ่งเวลาที่เราเลือกไฟก็จะกระพริบค้างไว้ ทำให้เราสามารถทำงานได้ต่อเนื่อง โดยไม่ต้องกดเลือกอีกครั้งนั่นเองครับ Immediate หรือว่า Direct Mode นะครับ เป็นโหมดที่ถ้าเรากดปุ่มเลือกปุ๊บเนี่ย เครื่องบดก็จะทำงานเลยทันทีครับ และทั้งหมดนั้นนะครับผมก็คือ Spec และก็ฟีเจอร์การใช้งานของแฝดผู้พี่อย่าง Typhoon AF74 นั่นเองครับ ซึ่งนอกเหนือจากไซส์ของเฟืองที่ใหญ่ขึ้นมามากขึ้นแล้วนะครับผมยังเพิ่มในส่วนของ Function และโหมดต่างๆ ในการใช้งานเพื่อตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับ โดยที่ตัวเครื่องของเขานะครับผมเหมือนเดิมเลยครับมีด้วยกัน 2 สีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสีดำหรือสีขาวนะครับก็สามารถเลือกซื้อได้ตามชอบเลยนั่นเองครับ ในเรื่องของค่าสินสอดครับของเจ้า Typhoon AF74 ตัวนี้นะครับราคาเต็มของเขาจะอยู่ที่ 28,000 บาทนะครับผมแล้วก็ถ้าหากว่าอยู่ในช่วงโปรแบบนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 22,000 บาทถ้วนๆเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งจะมีการรับประกันสินค้า 1 ปีจากทางแบรนด์ Typhoon นะครับผมแล้วถ้าหากมีข้อมูลใด ๆ ที่อยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นการชำระเงินการจัดส่งการรับประกันสินค้าใดๆเนี่ยก็สามารถที่จะทักไปสอบถามกับทาง typhoonthailand เองได้เลยนั่นเองนะครับแล้วถ้าใครนะครับผมได้ทักเข้าไปพูดคุยกับทาง typhoonthailand นะครับแล้วบอกว่าซื้อเนี่ยเพราะว่ารีวิวของไอทอมเลยเนี่ยก็จะเป็นการขอบคุณมากๆเลยนะครับผมไม่มีอะไรพิเศษให้ครับนอกเหนือจากว่าเขาจะได้จ้างผมต่อนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าใครนะครับผมชื่นชอบนะฮะคลิปการรีวิวเจาะในส่วนของสเปคและฟีเจอร์การตั้งค่าต่างๆแบบนี้เนี่ยก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมสักนิดหนึ่งกันละกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์นะครับผมหรือว่าถ้าชอบมากหน่อยจะกด Subscribe อันนี้ก็ยินดีมากๆเช่นเดียวกันครับหรือว่าถ้าใครเนี่ยรู้สึกว่าโอ้ยคลิปแบบนี้มันยาวไปมี short clip ไหมมีครับผมสามารถไปติดตามได้ที่ IG ของผมเช่นเดียวกันรับรองว่าตอบโจทย์คนที่ชื่นชอบดู short clip อย่างแน่นอนเลยนั่นเองครับเอาละครับในช่วงท้ายนี้นะครับผมก็ฝากทางแบรนด์ Typhoon เอาไว้ด้วยครับยังมีสินค้าไม่ว่าจะเป็นเครื่องชงเครื่องบดอีกหลากหลายตัวครับผมที่เราจะได้มารีวิวกันต่อนะครับผมส่วนคลิปหน้าจะเป็นตัวไหนอันนี้ยังไม่ทราบจริงๆนะครับเดี๋ยวรอดูก็แล้วกันฝากติดตามมาด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ